เสียงซ่าๆจากวิทยุสนามดังแทรกความเงียบของเช้ามืด เหมือนมีใครกำลังหายใจรถใหม่ แล้วจู่ๆเสียงสั้นๆก็หลุดออกมา ยังไม่จบ ยังไม่จบ วันที่ 10 ธันวาคม เส้นชายแดนกลับร้อนขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ทุกสายตาถูกดึงไปที่จุดเดียว เนิน 350 เนินเขาเลข 3 หลักที่บนแผนที่อาจดูเล็กนิดเดียว ทว่าในความจริง มันคือจุดสูงที่ใครยืนอยู่ตรงนั้นจะมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวรอบด้าน และในสงคราม ความสูงไม่ใช่แค่ภูมิประเทศ มันคือความได้เปรียบ รายงานที่หลั่งไหลเข้ามาเล่าว่า ฝ่ายหนึ่งกำลังเดินเกมรุก ไม่ใช่แค่ตั้งรับ แต่พยายามกดดันต่อเนื่อง ใช้ไฟสนับสนุนจากปืนใหญ่ยิงกั้นเส้นทาง เพื่อทำให้การส่งกำลังบำรุงสะดุด เพื่อบีบให้ฝ่ายตรงข้ามต้องถอยไปตั้งแนวลึกกว่าเดิม เหมือนตัดเส้นเลือดใหญ่ก่อนจะเข้าประชิด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เช้านี้อึดอัดยิ่งกว่าเดิม เพราะเมื่อเส้นทางถูกปิด คนที่อยู่แนวหน้าไม่ได้ขาดแค่กระสุน แต่ขาดทั้งเวลา ขาดทั้งน้ำ ขาดทั้งทางเลือก ความตึงเครียดไม่ได้อยู่แค่ในคำพูดของผู้บรรยาย แต่อยู่ในช่องว่างระหว่างประโยค อยู่ในน้ำเสียงที่พยายามนิ่ง แต่แฝงความรีบเร่ง เหมือนทุกคนรู้ว่า นี่คือช่วงชี้เป็นชี้ตายของพื้นที่เล็กๆ ที่ชื่อว่าเนิน 350 คืนนี้อาจไม่มีใครนอนหลับสนิท เพราะทุกนาทีอาจมีเสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงวิทยุที่กลับมาซ่าๆ แล้วกระซิบข่าวจากแนวหน้า ว่าเกมบนเนินเขาลูกนี้กำลังเดินไปสู่จุดแตกหัก เสียงหวีดแหลมแฉลบผ่านอากาศ ก่อนที่พื้นจะสั่น ตูม แล้วอีกลูก แล้วอีกลูก เหมือนฟ้ากำลังแตกเป็นชิ้นๆ ใครที่อยู่ใกล้แนวหน้าเล่าว่า บางช่วงไม่มีเวลานับเป็นลูกที่เท่าไหร่ รู้แค่ว่าเสียงมันมาเป็นชุด มาเป็นฝุ่นไฟ ตามรายงานที่ถูกพูดถึงในวันนั้น มีการระบุว่าอีกฝั่งระดมยิง BM21 ควบคู่กับปืนใหญ่ กดพื้นที่เป้าหมายแบบไม่ให้เงยหน้าได้ง่าย ๆ เสียงจรวดที่พุ่งผ่านเหนือศีรษะไม่เหมือนกระสุนธรรมดา มันลากเสียงยาว เหมือนมีอะไรฉีกอากาศออกเป็นเส้น แล้วทิ้งปลายทางไว้ด้วยแรงสั่นสะเทือนที่กระแทกเข้าหน้าอก แต่ภาพที่น่ากดดันที่สุด ไม่ใช่แค่การยิงข้ามไปข้ามมา คือจังหวะของมัน ยิงเงียบ แล้วกลับมายิงอีก เหมือนคนที่คุมเกมกำลังทดลองว่า ใครจะทนได้นานกว่า ใครจะหลุดก่อน ใครจะขยับผิดจังหวะก่อน ฝั่งที่ถูกกล่าวว่าเป็นฝ่ายตอบโต้ ก็มีรายงานว่ามีการยิงสวนกลับด้วยไฟสนับสนุน ทั้งอาวุธเบาและปืนใหญ่ปะทะกันเป็นวงจร ไม่มีใครยอมถอยง่ายๆ เพราะทุกก้าวถอยคือการเสียพื้นที่สูง ทุกวินาทีที่ช้าคือการปล่อยให้อีกฝั่งจัดระเบียบใหม่ แล้วในความโกลาหลนั้น มีอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้แนวหน้าขนลุกมากกว่าลูกจรวด เสียง วีวีเบาๆ ที่เหมือนยุง แต่ดังพอให้คนที่เคยเจอมันจำได้ทันที โดรน FPV มีการเล่าว่าโดรนแบบนี้เข้ามาแบบต่อเนื่อง บางลำบินต่ำจนแทบเฉียดต้นไม้ บางลำโฉบมาเหมือนมาจากมุมอับที่คาดไม่ถึง ความน่ากลัวของมันไม่ใช่แค่การมองเห็น แต่คือความรู้สึกว่ามันกำลังเลือกเราอยู่ เพราะมีคนควบคุมมันจากที่ไหนสักแห่ง เห็นทุกการเคลื่อนไหวผ่านจอ แล้วตัดสินใจในเสี้ยววินาที จรวดทำให้คุณต้องหมอบ ปืนใหญ่ทำให้คุณต้องคุมลมหายใจ แต่โดรน FPV ทำให้คุณต้องสงสัยแม้กระทั่งความเงียบ เพราะบางช่วงที่เสียงปืนเบาลง ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย มันอาจเป็นช่วงที่อีกฝั่งกำลังมองกำลังรอให้ใครสักคนโผล่ รอให้รถคันหนึ่งเคลื่อน รอให้ตำแหน่งหนึ่งเผยตัว และนี่คือสิ่งที่ทำให้วันนั้นหนักหน่วง มันไม่ใช่การปะทะแบบเก่าๆที่รู้ทิศทางชัดเจน แต่มันคือสนามรบที่มีทั้งไฟจากระยะไกล และเงาจากท้องฟ้าต่ำๆแทรกเข้ามาในทุกช่องว่าง บนพื้นที่ที่ถูกพูดถึงว่าเป็นเนิน 350 จึงไม่ใช่แค่การแย่งชิงดินแดน แต่มันคือการแย่งชิงจังหวะ แย่งชิงการมองเห็น และแย่งชิงความนิ่งของหัวใจ เพราะในวันนั้นใครเสียจังหวะก่อน อาจไม่ได้มีโอกาสแก้ตัวอีกเลย
มีช่วงหนึ่งหลังเสียงระเบิดซาลง โลกเหมือนเงียบไปแค่ไม่กี่วินาที แต่ความเงียบนั้นกลับน่ากลัวที่สุด เพราะมันไม่ใช่ความสงบ มันคือช่องว่างก่อนคลื่นลูกใหม่จะมา แล้วข้อความสั้นๆ จากแนวหลังก็ถูกส่งต่อกันเหมือนไฟลามทุ่ง ขบวนเสริมกำลังเข้าไม่ได้ ประโยคเดียวทำให้หลายคนข้างหน้ารู้ทันทีว่าเกมกำลังเปลี่ยนไป เพราะในสนามรบสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้เสียงปืน คือคำว่า เส้นทางถูกตัด คุณอาจยังมีอาวุธ คุณอาจยังยืนอยู่บนพื้นที่เดิม แต่ถ้าทางส่งน้ำ ส่งอาหาร ส่งกระสุน ถูกกดไว้ เวลาเริ่มเดินเร็วขึ้นในทางที่โหดร้าย รายงานที่ถูกพูดถึงในวันนั้นบอกว่า มีการยิงกดดันหนักจนกำลังเสริมจำนวนราว 160 คน ไม่สามารถดันขึ้นไปถึงพื้นที่ได้ เหมือนมีม่านไฟขวางอยู่กลางทาง ขยับก็เสี่ยง หยุดก็ยิ่งเสียเปรียบ ทุกการตัดสินใจกลายเป็นเดิมพัน และเมื่อกำลังเสริมไปไม่ถึง สิ่งที่อยู่แนวหน้าก็เริ่มขาดทีละอย่าง ตอนแรกขาดแค่ความมั่นใจ ต่อมาขาดการพัก แล้วก็เริ่มขาดสิ่งที่พื้นฐานที่สุด น้ำ มีการเล่าถึงสภาพความอ่อนล้า ความกระหายที่สะสมทีละน้อยจนแสบคอ ทั้งที่คนยังต้องเงี่ยหูฟังเสียงโดรน ทั้งที่ยังต้องจับจ้องแนวปะทะ ทั้งที่ยังต้องคุมลมหายใจไม่ให้ความตื่นตระหนกทำให้มือสั่น คุณลองนึกภาพ กระติกน้ำที่เบาลงทุกชั่วโมง ริมฝีปากที่แห้งจนแตก เหงื่อที่ไหลแต่ไม่มีน้ำพอจะชดเชย และที่แย่กว่านั้นคือ ไม่มีใครรู้ว่าขบวนถัดไปจะมาถึงเมื่อไหร่ เพราะการตัดเส้นทางไม่ได้ฆ่าคุณทันทีแบบเสียงระเบิด มันฆ่าคุณช้าๆ ด้วยความเหนื่อย ด้วยการรอ ด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ และนี่คือเหตุผลที่วันนั้นถูกเล่าเป็นช่วงกดดันที่สุดช่วงหนึ่ง เมื่อความได้เปรียบไม่ได้อยู่ที่ใครยิงดังกว่า แต่อยู่ที่ใครทำให้อีกฝ่ายอยู่ต่อไปไม่ได้ โดยไม่ต้องเข้ามาใกล้เลย บนเนิน 350 การต่อสู้จึงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตรงแนวปะทะ แต่มันเกิดขึ้นในทุกเส้นทางลำเลียง ในทุกนาทีที่กำลังเสริมยังติดอยู่ด้านหลัง และในทุกครั้งที่คนแนวหน้าต้องกลืนน้ำลายเพื่อหลอกตัวเองว่ายังพอไหว
เสียงปืนที่เคยดังทีๆ อยู่ดีๆ ก็เหมือนถูกกดปิดลงชั่วขณะ ไม่มีใครพูดว่าเงียบคือปลอดภัย เพราะในสนามรบ ความเงียบมักเป็นสัญญาณว่า บางอย่างกำลังเกิดขึ้นในจุดที่เราไม่เห็น และข่าวสั้นๆ ก็หล่นลงมาเหมือนก้อนหินในอก พบร่างแล้ว ตามรายงานที่ถูกกล่าวถึงในวันนั้น มีการอ้างถึงข้อมูลในเชิง รายงานทางการว่า ยังมีการปะทะต่อเนื่องบริเวณเนิน 350 และมีการพบร่างทหารไทยหนึ่งนายในพื้นที่ ก่อนจะดำเนินการเตรียมนำออกมา ข่าวแบบนี้ไม่ต้องมีรายละเอียดเยอะ ก็ทำให้คนฟังชะงัก เพราะมันเปลี่ยนทุกอย่างทันที จากเรื่องของแนวรุก แนวรับ แผนที่ และตัวเลข กลับมาเป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง ที่ไม่ได้กลับบ้าน ในวินาทีเดียวกัน เสียงบนวิทยุสนามที่เคยคุยเรื่องพิกัด กลายเป็นเสียงที่เบาลง เหมือนทุกคนรู้โดยไม่ต้องบอกว่า ต่อให้ยังมีภารกิจรอบตัว แต่ตอนนี้มีสิ่งสำคัญกว่าการพาคนของเราออกมา ภาพที่หลายคนจินตนาการได้ทันทีคือ ทีมที่ต้องขยับอย่างระมัดระวังที่สุด เพราะพื้นที่ตรงนั้นยังถูกจัดว่าไม่ปลอดภัย แม้จะเป็นช่วงที่เสียงปืนเบาบางลง แต่อันตรายยังอยู่ ทั้งเศษสะเก็ด ทั้งการยิงซ้ำ ทั้งโดรนที่อาจยังวนอยู่ และความเสี่ยงที่ใครอีกคนจะกลายเป็นชื่อถัดไป ไม่มีเสียงโห่ร้อง ไม่มีคำว่าชัยชนะ ในฉากแบบนี้ มีแค่ความเคร่ง ความเร็ว และความเงียบที่หนักจนได้ยินเสียงหายใจตัวเอง เพราะการนำร่างออกมา คือการแข่งกับเวลา แข่งกับสถานการณ์ และแข่งกับความจริงที่โหดที่สุดของสงคราม บางครั้งผู้คนข้างหลังอาจเห็นแค่บรรทัดเดียวในข่าว พบร่างหนึ่งนายเตรียมนำออกมา แต่คนที่อยู่ตรงนั้นรู้ดีว่าบรรทัดเดียวนี้แลกมาด้วยอะไรบ้าง แลกมาด้วยความเสี่ยงของคนที่ต้องเข้าไป แลกมาด้วยความอดทนของคนที่ต้องรอ และแลกมาด้วยความสูญเสียที่ไม่มีคำไหนพูดแทนได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ต่อให้ข่าวจะพูดถึงเนิน 350 กี่ครั้ง ต่อให้พูดถึงแนวรุก แนวรับอย่างไร สิ่งที่ทำให้หัวใจคนสั่นจริง ๆ ไม่ใช่ชื่อพื้นที่บนแผนที่ แต่คือประโยคสั้น ๆ ที่บอกว่า
เสียงคำรามต่ำๆ เหมือนฟ้าถูกฉีกออกเป็นทางยาว ตอนแรกหลายคนคิดเป็นพายุ แต่แล้วเสียงนั้นใกล้เกินกว่าจะเป็นแค่ลม และในเสี้ยววินาทีถัดมา ทุกอย่างก็รู้คำตอบ มีรายงานในวันนั้นว่า เครื่องบินขับไล่ F-16 ถูกกล่าวถึงว่าเข้ามามีบทบาท และมีการพูดถึงการทิ้งระเบิดในบริเวณศรีโสภณ จังหวัดบันเตียเมียงใจ ชื่อเมืองที่ก่อนหน้านี้อาจเป็นเพียงจุดผ่านบนแผนที่ แต่จู่ๆก็กลายเป็นคำที่ถูกเอ่ยซ้ำบนคลื่นข่าวและวิทยุสนาม สิ่งที่ทำให้คนฟังสะดุ้งไม่ใช่แค่คำว่า F-16 แต่เป็นประโยคต่อจากนั้น มีการเล่าว่าเป้าหมายอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงไม่กี่กิโลเมตร ราวๆ 2-3 กิโลเมตร ใกล้พอจะทำให้ผู้คนจำนวนมากได้ยินเสียง ได้เห็นแรงสั่น และได้กลิ่นควันในอากาศ แม้จะไม่อยู่ในแนวปะทะโดยตรงก็ตาม เมื่อท้องฟ้าเริ่มเข้าเกม สงครามเปลี่ยนน้ำหนักของมันทันที บนพื้นดินคุณอาจยังพอเดาทิศทางได้จากเสียงปืน แต่จากอากาศทุกอย่างมาเร็วเกินกว่าจะคิดทัน เสียงหวีดสั้นๆ ก่อนการกระแทก แล้วแรงสั่นสะเทือนก็แล่นผ่านผืนดินเหมือนคลื่นใต้น้ำ บางคนเล่าว่ากระจกสั่น ประตูไหว ฝุ่นลอยขึ้นเป็นม่าน ในไม่กี่วินาที เมืองที่เคยมีเสียงชีวิตประจำวัน กลับมีแต่เสียงหัวใจตัวเอง รายงานในช่วงนั้นยังพูดถึงความเสียหายหนักของพื้นที่ที่ถูกโจมตี แต่ในเวลาเดียวกัน ความจริงที่โหดร้ายของข่าวแบบนี้คือ ภาพที่เล่ามาอาจมาก่อนการยืนยัน และความตื่นตระหนกมักวิ่งเร็วกว่าข้อมูลเสมอ ผู้คนจึงทำได้เพียงจับข่าวทีละชิ้น ต่อเข้าด้วยกันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ยังไม่ครบ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในวันที่แนวหน้าอย่างเนิน 350 ยังตึงเครียดอยู่ เหมือนมีใครกำลังบอกว่า สนามรบไม่ได้จำกัดอยู่แค่แนวปะทะบนเนินเขาอีกต่อไป
มันเริ่มกว้างขึ้น ลึกขึ้น และแตะใกล้ผู้คนมากขึ้น ในวินาทีที่ชื่อศรีโสภณถูกเอ่ยขึ้นพร้อมคำว่า F-16 หลายคนจึงไม่ได้คิดถึงยุทธวิธี แต่คิดถึงอย่างเดียวว่า ถ้าท้องฟ้ายังส่งเสียงแบบนี้อีกครั้ง ครั้งหน้ามันจะใกล้กว่าเดิมหรือเปล่า
เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังซ่า ซ่า เหมือนทุกอย่างควรจะสงบลงได้แล้ว แต่จู่ๆเสียงสัญญาณเตือนก็ดังแทรกขึ้นมาในรายงานอีกด้านหนึ่ง ราวกับมีใครเปิดประตูอีกสนามรบที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันมอง มีการกล่าวถึงว่า ความตึงเครียดไม่ได้หยุดอยู่แค่บนเนินเขาหรือแนวชายแดนเท่านั้น เพราะในช่วงเวลาเดียวกัน มีรายงานที่เล่าถึงความผิดปกติ นอกชายฝั่ง บริเวณที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมของแท่นขุดเจาะและพื้นที่ทะเลของไทย ชื่อของแท่นบางจุดถูกเอ่ยขึ้นมาเหมือนเป็นรหัสในข่าว และทันทีที่คำว่าแท่นขุดเจาะโผล่ขึ้นมา บรรยากาศก็เปลี่ยนจากการปะทะบนบกไปเป็นความกังวลว่า เส้นเลือดพลังงานกำลังถูกแตะต้อง มีการอ้างถึงเหตุการณ์ลักษณะก่อกวน หรือพยายามสร้างแรงกดดันต่อพื้นที่ดังกล่าว พร้อมกับประโยคที่ทำให้คนฟังสะดุ้ง มีผู้ปฏิบัติงานบางจุดรายงานว่า พบวัตถุบินขนาดเล็กคล้าย UAV โดรน เข้ามาใกล้เขตแท่นในลักษณะที่ไม่ปกติ และนี่คือจุดที่เรื่องมันน่ากลัว เพราะโดรนไม่จำเป็นต้องยิงอะไรเลย แค่โผล่มาให้เห็น ก็เพียงพอจะทำให้ทุกคนเริ่มคิดว่า มันมาทำอะไร มาสอดแนม มาทดสอบระบบ หรือแค่มาให้รู้ว่าฉันมาถึงตรงนี้ได้ ในสนามรบยุคนี้ บางครั้งการข่มขวัญไม่ได้มาเป็นเสียงระเบิด แต่มาเป็นสัญญาณเล็กๆ ที่ทำให้คนทั้งระบบต้องเตือนตัวทันที ตั้งแต่การเฝ้าระวัง การสื่อสาร ไปจนถึงการประเมินความเสี่ยง เพราะถ้าเรื่องนี้จริง มันหมายความว่าความกดดันไม่ได้อยู่แค่บนแนวปะทะ แต่กำลังไล่ไปถึงโครงสร้างสำคัญที่อยู่ไกลจากเสียงปืนหลายสิบกิโลเมตร และในเวลาเดียวกัน บนบกก็ยังมีคำที่ถูกโยนเข้ามาในรายงานเหมือนการย้ำเตือนว่า จุดร้อนยังไม่ดับ มีการเอ่ยถึงแนวทางฝั่งตะวันออก ใกล้พื้นที่ตราด และคำว่าบ้านสามหลัง ที่กลับมาปรากฏในข่าวเหมือนหมุดอีกอันบนแผนที่ความตึงเครียด สิ่งที่ทำให้ช่วงท้ายของวันนั้นหนักหน่วง ไม่ใช่เพราะมีคำตอบชัดเจน แต่เพราะมีคำถามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนิน 350 จะเป็นอย่างไรต่อ แรงกดดันทางอากาศจะหยุดหรือจะขยาย และเรื่องนอกชายฝั่งเป็นการก่อกวนจริง หรือเป็นรายงานที่ยังต้องรอการยืนยัน ข่าวบางชิ้นมาเร็ว แต่ความจริงมาช้ากว่าเสมอ ผู้คนจึงทำได้เพียงฟังอย่างระมัดระวัง จับสัญญาณทีละคำ และหวังว่าเช้าวันใหม่จะไม่เริ่มต้นด้วยเสียงซ่าๆจากวิทยุสนามอีกครั้ง เพราะถ้าความตึงเครียดยังลามจากเนินเขาไปถึงทะเล นั่นอาจหมายความว่าเรื่องนี้ยังไม่ใกล้คำว่าจบเลยแม้แต่น้อย